ไปดูจอมปลวกใกล้ๆแล้วกัน
ค่ะ
จอมปลวกที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมรูปร่างมันคล้ายๆกับพญานาค
อืม
มันเหมือนไหมอ่ะคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าค่ะ
วันนี้เรามาช่วยทำบ้านผู้ยากไร้นะครับพอดีมาเจอเนี่ยจอมปลวกเหมือนพญางูใหญ่เหมือนงูใหญ่จริงๆ ก็ขอให้โชคให้ลาบนะครับได้เลขอะไรบอกด้วยเหมือนจริงๆครับเหมือน พญางูใหญ่จริงๆครับจอมปลวก
อ้าวคุณผู้ชมดูค่ะเจ้าของคลิปบอกเหมือนพญางูใหญ่
โอ้
งูใหญ่ในความหมายณ
วันนี้เรามาช่วย
ที่แห่งนี้หมายถึงพญานาคไหม
ทำบ้านผู้ยากไร้นะครับ
ครับ
เพราะบางคนก็เทียบว่าพญานาคก็คืองูใหญ่
ช่วยทำ ฉาบ
เป็น
ก็
ปูน
ไปได้
ว่ากันไป
ทำบ้าน
อืม
แต่ว่าจอมปลวกนี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากนะถ้าเทียบกับพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือใต้ถุนบ้านน่ะ
พอดีมาเจอเนี่ย จอมปลวก นะ พญางูเลยเหมือนพญางูใหญ่
นะคะคุณผู้ชมดูค่ะเจ้าของบ้านเขาเองก็แบบแปลกอกแปลกใจนะคะว่ามันมาได้ยังไงแต่พอคนที่เขาจะมาปรับปรุงบ้านหลังนี้ถ่ายคลิปลงไปในโซเชียลมีเดียชาวเน็ตไม่รอช้าค่ะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างของจอมปลวกกันมากมายบางคนก็ชมมันสวย
เพื่อนๆคอยดูนะครับ เหมือนงูใหญ่จริงๆ ขอให้โชคให้ลาบนะ เพื่อนๆคอยดูนะครับ
เออ
สวยเพราะอะไรยังไงดูยังไงอ๋อ
เหมือน
หรือ
คือ
งูใหญ่
บางคนก็
เอา
จริงๆ
บอกว่าไง
จริงนะ
มีโชคลาภ
มันเป็นรูปร่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะตั้งตระหง่านได้อย่างงี้เอาดูฐานมัน
เพราะว่า
ขอ
ดิ
ฐานเล็ก
ให้โชคให้ลาบนะ
ตรงโคน
เออ
แต่ข้างบน
มันเนาะ
เพื่อนๆคอยดูนะครับ
ใหญ่
ใช่ไหม
จริงค่ะถ้าเกิดว่าโดนน้ำนิดนึงหรือว่าเดินชนนิดหน่อยอาจจะทลายลงมาก็ได้
เหมือนงูใหญ่จริงๆ
จริง
แต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะเข้าไปส่องดูอีกเยอะๆเผื่อจะเห็นอะไรดีๆเนี่ยนะเข้าไปได้ใน TikTok ของคุณวินัย138 นะคะก็เอามาฝากกันสำหรับใครที่ชื่นชอบดูจอมปลวก
ก็ขอให้โชค วันนี้เรามาช่วย ทำบ้านผู้ยากไร้นะครับมา